Siam Paragon BIFW2023
เย้เย่ค่ะ นี่นะคะก็เรากำลังจะเข้าสู่โชว์ Greyhound Original X TikTok นะคะ วันนี้มาในลุคของ Greyhound ทุกคนเลย ใช่ค่ะ ขอถามทีละคนละกันเนาะแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อ
สวัสดีครับมิววัน ATLAS ครับ
ค่ะ วันนี้มาในลุคของ Greyhound ใส่ Greyhound รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อ๋อผมรู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากๆครับผม รู้สึกว่า Greyhound เป็นแบรนด์ที่เท่มากๆครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับผม วันนี้ก็ใส่ของ Greyhound มาทั้งตัวเหมือนกันครับ รู้สึกดีใจมากเพราะปกติเราก็ชื่นชอบ Greyhound อยู่แล้วครับผม
เยี่ยม
สวัสดีครับเออร์วิน ATLAS ครับผมก็มาในลุคtotal look เป็น GreyhoundOriginal เหมือนกันครับเป็นกางเกง cargo แล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีดำครับผม
ครับผม สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับวันนี้ก็มาใน total look แบบขาวเอาไว้นะครับผมก็เป็นคนชอบ Greyhound อยู่แล้ว ตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วด้วยครับผมก็ติดตามมาตลอดนะครับ
สวัสดีครับ นายสัตลาสนะครับผมวันนี้ก็มาในลุคแบบว่า all black all ใจนะครับผมก็ใส่แล้วมั่นใจแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยครับผม
สวัสดีครับแทนลัสนะครับผม วันนี้ก็มาใน Do Not Touch Peace นะครับผมมาในลุค oversize กับมินิมอลนิดนึงแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกสบายแล้วก็เท่มากๆครับ
สวัสดีครับเจไดลัสนะครับ ก็วันนี้มาใน feel look winter นะครับผม ก็พูดเลยว่า material คือทำออกมาดีมาก ปกติใส่แบบนี้จะรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่นี้คือสบายมาก ๆ เลยครับผม
หนึ่งสองสามแล้ว Greyhound Original พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
Greyhound Original
ขอบคุณมากมากๆค่ะ บ๊ายบายกล้องค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว งั้นเดี๋ยวให้ชมภาพนะคะ ตอนนี้ทาง Foxy กำลังทยอยมาอยู่ที่หน้าเต็นท์ของเรานะคะ พร้อมกับเสียงกรี๊ดค่ะ สวัสดีค่ะ อยากหาตัวเจอที่ไหนต้องตามเสียงกรี๊ดมา
เฮ้ยอะไรครับ
แล้วใช่ไหมคะ เป็นยังให้กำลังใจนิดนึงก่อนโชว์ที่จะเกิดเริ่มขึ้น
ครับผมผมว่าโชว์ยังไงก็ออกมาแบบ perfect อยู่แล้วครับผมใช่แล้วก็อยากจะแบบสนับสนุนคนไทยกัน
ใช่
ใช่นะครับผมในการแบบนำแบบแฟชั่นให้แบบให้ทุกคนได้รู้จักนะครับผมก็มารอดูกันว่าแฟชั่นปีนี้จะอลังการขนาดไหนนะครับผม
ค่ะช่วยพูดถึงแฟชั่นนิดนึงว่าตอนนี้แฟชั่นสำหรับเราเป็นไงบ้างคะ
สำหรับอะไรนะครับผม
สำหรับพวกเรา
สำหรับพวกเรานะครับ ผมเนี่ยติดกับการใส่ oversize มากๆ เพราะว่าเวลาเต้นเวลา perform เนี่ยเวลาการใส่ oversize เนี่ยจะ feel มากๆ แล้วก็เต้นสวยขึ้น เลยรู้สึกว่า Greyhound เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ
ชุดนี้จะใส่ไปไหนคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้จบจากวันนี้ไปถ้าได้ใส่ชุดนี้ใส่ที่ไหนคะ
อ๋อใส่ไปทุกที่เลยครับผมรู้สึกมั่นใจในชุดนี้มากๆเลยครับผมอยากใส่ไปทุกที่เลยฮะ
นี่ต้องไปเที่ยวแน่เลยต่างประเทศ
ครับผม
ไปไหนไปไหน
จริง ๆ ก็ที่บ้านก็แอร์เย็นเหมือนกันนะครับ แต่จริง ๆ ก็ที่บ้านก็ได้หรือจะไปต่างประเทศก็ได้เสมอครับผม
ใส่ไปไหนดีคะชุดนี้
คำถามอะไรนะครับ
ใส่ไปไหน
พอดีอยู่ไกล อ๋อ จริง ๆ ใส่อยู่บ้านหรือว่าจริง ๆ ใส่นอนก็ได้ ใช่คือตื่นมาหรือว่าในชีวิตเนี่ยใส่ได้หมด เพราะว่าเรามั่นใจที่จะใส่ครับ
วันนี้มีแว่นด้วยแล้วก็ชุดแบบนี้ผมว่าผมจะไปห้องสมุดครับเพราะว่า เราเป็นคนชอบหาความรู้เข้าตัวอยู่แล้ว ก็อาจจะใส่ไปอ่านหนังสือครับผม
สำหรับผมก็คงใส่ขึ้น stage เลยครับชุดนี้ รู้สึกว่ามั่นใจมากถ้าใส่ชุดนี้ขึ้น stage ครับผม ประมาณนี้ครับ
มากเลยนะคะ Enjoy the show นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้เราต้อง อย่าลืมนะคะแฮชแท็กค่ะ สยามพารากอนนะคะ แล้วก็แฮชแท็ก SiamParagon BIFW2023 นะคะ งานนี้คึกคักคับคั่งกันสุดๆเลยนะคะ โอ้โห และนี่ค่ะคือชุดใหม่ของคอลเลกชัน Black Market ของ GreyhoundOriginal นะคะ Total Look กันเลยทีเดียว นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ